สวัสดีค่ะ พี่เก่งกรีนโปรนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของกรรมการจะถอนเงินบริษัทเพื่อไปโปะบ้านทำได้หรือเปล่านะคะ กรณีนี้ก็เป็นเคสของลูกค้าของพี่เก่งที่โทรศัพท์มาปรึกษา พี่เก่งก็เลยอยากจะแชร์กับพวกเราทุกคนเพราะว่าคิดว่าเคสนี้น้องๆน่าจะมีความคิดหรือว่าอยากจะทำในแนวนี้กันอยู่หลายท่านนะคะ เคสนี้ค่ะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ก็เมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วค่ะ ก็เปิดบริษัทขึ้นมาทำธุรกิจนะคะ แล้วก็มีการกู้เงินในนามส่วนตัวกับแบงค์นะคะ เพื่อจะไปซื้อโฮมออฟฟิศเพื่อทำเป็นบริษัท แล้วก็ run ธุรกิจมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะน้องเองในตอนที่มีการกู้ยืมเงินแบงค์นะคะ ตอนนั้นเองเนี่ยบริษัทเพิ่งจะเริ่มก่อตั้งขึ้นมาทำให้ไม่สามารถจะกู้ในนามบริษัทได้ ก็เลยต้องทำเรื่องกู้ในนามของส่วนตัวนะคะ เพราะกรรมการก็พอมีเครดิตที่จะสามารถกู้แบงค์ได้ พอธุรกิจได้เริ่ม run เนี่ยค่ะก็ได้เอาโฮมออฟฟิศที่กู้ยืมแบงค์เนี่ยมานะคะให้เอาเป็นที่ตั้งของสำนักงานแล้วก็เอาเป็นที่ใช้ในการทำงานนะคะ ทีนี้พอ run ธุรกิจไปก็ผ่อนแบงค์ปกตินะคะในฝั่งของตัวบริษัทพี่เก่งก็ได้มีการแนะนำให้ทำในเรื่องของการวางแผนเรื่องค่าเช่านะคะ ก็คือให้บริษัทเนี่ยค่ะเช่าโฮมออฟฟิศหลังนี้กับกรรมการ โดยที่กรรมการเองก็มีการรับเงินค่าเช่าทุกเดือนนะคะ โดยเงินค่าเช่าที่ออกจากบริษัทไปนะคะก็จะลงค่าใช้จ่ายเป็นค่าเช่าฝั่งบริษัท ทางฝั่งกรรมการก็เอาเงินตัวนี้ค่ะไปจ่ายค่าผ่อนแบงค์นะคะ ทุกๆเดือนที่มีการจ่ายค่าเช่าให้กรรมการ ก็จะมีการหักค่าใช้จ่าย 5% เนื่องจากว่าค่าเช่าเป็นค่าบริการนะคะ ทุกครั้งที่มีการจ่ายต้องหักค่าใช้จ่าย 5% แล้วก็นำส่งสรรพากรทุกเดือน ซึ่งอันนี้ก็ทำการจ่ายแล้วก็มีการหักภาษีทุกเดือนตามปกตินะคะ ซึ่งก็ถูกต้องแล้ว ทางฝั่งบริษัทก็ลงเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ทางฝั่งบุคคล ทางฝั่งกรรมการก็จะรับรู้เป็นรายได้ในฝั่งของส่วนตัว เป็นรายได้ 40 วงเล็บ 5 ค่ะ เรื่องของค่าเช่า พอถึงกลางปีต้องเอารายได้ตัวนี้ไปยื่นภาษีกลางปีนะคะ แล้วก็ปลายปีก็ยื่นด้วยแบบฮด90 ส่วนกลางปียื่น 94 นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรายได้ค่าเช่าตรงนี้ค่ะ ก็จะหักค่าใช้จ่ายได้ปีหนึ่ง 30% ของรายได้ ซึ่งปกติก็จะแนะนำลูกค้าประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้เรื่องของภาษีทางฝั่งบริษัท แล้วก็ภาษีของฝั่งบุคคลก็จะ balance กัน ทีนี้ค่ะลูกค้าทั้ง2เคสนะคะที่โทรมาปรึกษาพี่เก่งก็อยากจะเอาเงินนะคะเพราะเนื่องจากว่าบริษัทก็เริ่มมีกำไรนะคะทำธุรกิจมา 2-3 ปีก็เริ่มมีกำไรมีเงินสดเหลือในบริษัทค่อนข้างจะเยอะแล้ว ก็เลยอยากจะเอาเงินจากบริษัทออกไปโปะบ้านนะคะ ออกไปโปะเรื่องของตัวโฮมออฟฟิศทีนี้ก็มีความกังวลว่าเอ๊ะมันทำได้ไหมทำแล้วมีภาษีอะไรมาเกี่ยวข้องนะคะ ก็เลยโทรมาปรึกษาพี่เก่ง ทีนี้ค่ะเคสนี้ก็พี่เก่งก็แนะนำว่าสามารถทำได้นะคะ โดยในทางปฏิบัตินะคะกรณีที่กรรมการเอาเงินออกไปจะเป็นทุกเดือนทีละก้อนทีละก้อนหรือว่าจะออกเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ กรณีที่ออกไปเนี่ยทางบัญชีต้องรับรู้เป็นว่ากรรมการยืมเงินบริษัทไป แล้วก็ต้องบันทึกว่าเป็นลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการนะคะ เงินตรงนี้เสมือนว่ากรรมการยืมเงินไปใช้ส่วนตัว ถ้าสมมติว่าเงินก้อนที่อยู่ในบริษัทนะคะ ก็ต้องมีดอกเบี้ยรับจากธนาคารที่ให้เรามาเป็นดอกเบี้ยรับ กรณีที่กรรมการยืมเงินออกไปนะคะ กรรมการก็ต้องมาจ่ายดอกเบี้ยให้บริษัทเสมือนว่าได้มีการเอาเงินตรงนี้ไปฝากธนาคารเช่นเดียวกันนะคะ ภาษีมันถึงจะ balance กัน ส่วนใหญ่กรรมการก็จะไม่ค่อยทราบนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ ทุกๆ ครั้งที่เรามีเงินออกไป แล้วก็ไม่ได้เอาค่าใช้จ่ายมาเบิก กรณีแบบนี้ก็จะต้องมีการบันทึกเป็นลูกหนี้กรรมการนะคะยิ่งเคสแบบนี้ค่ะ เอาเงินออกไปเพื่อเอาไปโปะบ้านที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัว ทางบัญชีมีเงินออกก็ต้องมีการบันทึกบัญชีนะคะ ทางนักบัญชีเองก็จะบันทึกว่ากรรมการเนี่ยเป็นลูกหนี้ของบริษัท แล้วก็เงินตัวนี้ก็จะต้องมีการคืนบริษัทนะคะ ยังไงก็ต้องมีการคืนเงินต้นกลับมา ทีนี้ตัวดอกเบี้ยรับเนี่ยค่ะที่เรามีการตั้งดอกเบี้ย ถามว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ที่ต้องมีการคิดกับกรรมการนะคะ อันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะตั้งอยู่ที่อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำของแบงค์นะคะ ที่เงินฝากประจำ1ปีนะคะ ก็จะอยู่ประมาณสัก 1-2% ซึ่งถ้านักบัญชีก็จะตั้งตัวดอกเบี้ยนี้ไว้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งดอกเบี้ยทุกๆ ปี กรณีแบบนี้ค่ะ บางทีนักบัญชีเองเห็นว่ามีการเอาเงินออกไป ถ้าเราไม่ได้สื่อสารให้กับนักบัญชีทราบนะคะ นักบัญชีเขาเองก็จะตั้งเป็นลูกหนี้กรรมการ แล้วก็จะคิดดอกเบี้ยระหว่างกันให้อยู่แล้วนะคะ หรือแม้ว่าถ้านักบัญชีไม่ได้ตั้งไว้พอมาถึงผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ ก็เห็นว่ามีลูกหนี้กรรมการค้างอยู่ ถ้าดอกเบี้ยยังไม่ได้ตั้งผู้สอบจะตั้งให้นะคะ เนื่องจากว่าสรรพากรเองเนี่ยค่อนข้างจะ strict ในเรื่องประเด็นนี้ เพราะว่าถ้าเรามองกันนะคะ ฐานภาษีมันคนละฐานกัน ฐานภาษีบริษัท ฐานภาษีบุคคลมันแยกฐานภาษีกันอยู่แล้วนะคะกรณีที่เราเอาเงินออกไป ถ้าเงินอยู่ในบริษัทก็ได้รับดอกเบี้ยจากแบงก์ แต่ถ้าพอกรรมการเอาออกไปใช้ส่วนตัวนะคะ กรรมการก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับบริษัทเช่นเดียวกัน เพื่อให้ทุกอย่างมัน balance กันนะคะ ทีนี้ลูกค้าที่สอบถามเนี่ยค่ะพี่เกดอธิบายในหลักการแบบนี้ ลูกค้าก็ยอมรับนะคะว่าเขาเอาเงินบริษัทออกไปใช้โปะบ้านโปะธนาคารนะคะ ก็ยังประหยัดกว่าที่จะเสียดอกเบี้ยให้แบงก์พี่เก่งก็อธิบายหลักการให้ฟังลูกค้าก็พิจารณากันค่ะว่าหลักการอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ารับในเงื่อนไขได้ก็โอเคนะคะ แต่เงื่อนไขก็คือว่าตัวเงินลูกหนี้กรรมการก้อนนี้นะคะ ยังไงเงินต้นก็ยังอยู่ยังไงต้องมาคืนบริษัทนะคะ ไม่สามารถที่จะล้างไปได้ แล้วลูกค้าก็ถามต่อว่าตัวลูกหนี้เงินยืมกรรมการเนี่ยค่ะ จะลดลงด้วยวิธีไหนได้บ้าง พี่เก่งก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า ถ้าจะลดลงก็1นะคะ กรรมการเอาเงินมาคืนบริษัท 2 ไม่งั้นก็ทำวิธีการจ่ายเงินปันผลก็ได้นะคะ โดยเอารายการมาน็อกกันนะคะ ก็คือจ่ายเงินปันผลแล้วก็ล้างลูกหนี้กรรมการ แต่ประเด็นนี้ก็ยังมีภาษีที่จะต้องนำส่งสรรพากรที่ 10% ค่ะ เพราะว่าเงินปันผลเวลาเราจ่ายผู้ถือหุ้น เพื่อจะเอาเงินออกไปนะคะ ก็ต้องมีการนำส่งภาษี 10% 10% ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลค่ะมันมีความสัมพันธ์กันหมดนะคะ การทำอะไรแต่ละเรื่องมันก็จะกระทบอีกเรื่องหนึ่งนะคะค่ะเคสนี้ค่ะพี่เก่งก็บอกลูกค้าว่าถ้าให้ดีต้องคำนวณภาษีดูก่อนนะคะว่าภาษีส่วนตัวกรรมการนะคะที่เป็นเงินเดือน บวกค่าโบนัส บวกค่าเรื่องของค่าเช่าต่างๆเนี่ยฐานภาษีเกิน 10% หรือยังนะคะ ถ้าฐานภาษีเกิน 10% แล้วเนี่ยใช้วิธีการจ่ายเงินปันผลออกเพื่อจะล้างกับตัวลูกหนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากว่าบางทีเราถอนเงินไปเรื่อยๆนะคะยอดเงินลูกหนี้มันจะโตขึ้นโตขึ้น ถ้าเราไม่ได้เคลียร์ตัวเลขกันบ้างเนี่ยสุดท้ายมันก็ทำให้ตอนที่เราจะปิดกิจการ หรือว่าตอนที่เราจะขายหุ้นต่างๆ มันก็จะมีความวุ่นวายนะคะค่ะเคสนี้พี่เก่งก็อยากจะแชร์กับพวกเราประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของ service ของพี่เก่งพี่เก่งก็มีในเรื่องของบริการการให้คำปรึกษานะคะ ในเรื่องของวางแผนภาษี แล้วก็ในเรื่องของบัญชี outsource รวมถึงเรื่องของงานจดทะเบียน แล้วก็การขอใบอนุญาตต่างๆ ด้วยค่ะค่ะก่อนจบคลิปนี้ค่ะ พี่เก่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ